วันนี้ผมก็จะมาสั่งKFC จากดาร์กเว็บกันนะครับ มาสั่งกันเลย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย ไม่ใช่ นี่ครับ มาสั่งกันเลย สั่งไปแล้วนะครับ เขาบอกว่าจะมาอีก 15 นาที มาดูกัน ครบครับ 15 นาทีแล้วนะครับ มากัน เจอแล้ว เย้ ไหนลองนี้ เฮ้ย กินดิ โคตรอร่อย